ผู้ชายแมนๆอย่างเราฮะ เล่น Iron Man Hot Toy Mark 85 ฮะจู่ๆวันนี้คือดีจุดเปลี่ยนเอ้ามาเล่นคิมม่อนเฉยเหตุผลคืออะไร ไปดูครับ สาเหตุที่เปลี่ยนมาเล่นคิมม่อนเลยนะครับหนึ่งคือตาน้องสวยมากดูดิตาน้องเหมือนแบบเหมือนนางมีมิติเหมือนนางมีชีวิตอ่ะเออมันมีดูมีลูกเล่นอ่ะ มันดูเป็นแบบ 3D เลยอ่ะแล้วก็หน้าน้องมันดูน่ารักทุกคนนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือ kimmonfruit เนาะ มันจะมีกลิ่นเราก็เพิ่งรู้เนี่ยคือกลิ่นมันตามตัว character น้องเลยครับ อย่างตัวนี้เป็นเมลอนเนาะกลิ่นก็จะแบบเมลอนอ่อนๆเนาะเออเราชอบเอามาดมอ่ะเสร็จแล้วจุดเปลี่ยนคือ มีซิปจ้า เอาเก็บกระเป๋า เก็บเงินได้แล้วดิ <laughs> เก็บถ่านคือเก็บเงินเก็บตังอะไรได้จริงๆทุกคนเห็นไหมเอาไปตะลงไปตลาดก็คือได้หมดคือเหมือนเป็นของเล่นที่แบบ มันสารพัดประโยชน์อะแล้วเสร็จแล้วเป็นอะไรได้อีกเป็น